ทุกคน
โอเคครับ ยินดีเข้าสู่รายการ young kids prototype ในช่องเด็กถูกเท รายการนี้ผลิตมาเพื่อน้องๆกลุ่มนอกระบบการศึกษา แล้วก็น้องที่กลุ่มเป็น drop out children นะครับ กลุ่มน้องๆ drop out children ก็คือกลุ่มที่เสี่ยงออกนอกระบบการศึกษานะครับ กลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเด็กที่อยู่ในโรงเรียนแล้วพร้อมที่จะออกจากระบบการศึกษา วันนี้รายการ young kids prototype เปิดรายการมากับเนื้อหาที่สำคัญนะครับ ผ่าน คุณครูพี่เลี้ยงทั้งสองท่านนะครับ พี่ทั้งสองคนเริ่มจากขวามือพี่กุ้งก่อนดีกว่านะครับ
ครับครับสวัสดีครับ ผมณัฐเอกศาสตรานะครับ นักจัดการงานเทศกิจปฏิบัติการนะครับ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยหัวหน้างานรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของเทศบาลนครนครราชสีมา ก็ ยินดีครับยินดีที่ได้มีโอกาสนะครับ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับ จาก พี่กุ้งแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีในในแต่ละองค์กรแต่ละหน่วยงานนะครับ ในการให้ความรู้แนะนำน้องๆนะครับ และประสบการณ์เก่าๆที่ผ่านมานะครับ ยินดีครับขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็สายมือพี่กุ้งครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานคอมบอร์ดกับทางเด็กเยาวชนมาโดยตลอดนะครับ และอยู่นี้อยู่ที่เทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยอยู่ที่กองสำคัญด้วยนะครับ เป็นฝ่ายงานที่สำคัญด้วย แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับชุมชนโดยตรงเลยขอแนะนำหน่อยครับ
ครับสวัสดีนะครับพี่กุ้งครับสวัสดีนะครับพี่นัทด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
นะครับผมสมชายโพธรรม นะครับเนาะนักพัฒนาชุมชนชำนาญการนะครับปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งหัวหน้างานนโยบายและแก้ไขปัญหาชุมชนนะครับส่วนใหญ่ที่ผมจะรับผิดชอบก็คือเป็นงานพื้นที่เขตหนึ่งแล้วก็
ครับ
งานยาเสพติดงานจิตอาสางาน งานเกี่ยวกับศูนย์ยุติธรรมชุมชนงานแก้ไขปัญหาชุมชนต่างๆนะครับแต่ส่วนใหญ่นี่ที่เราจะดำเนินการตอนนี้ที่มันปัญหาเข้ามาเยอะเลยก็คือเรื่องเรื่องของยาเสพติดนะครับที่ที่น้องๆที่น้องๆที่จะเห็นนะครับตอนนี้
ครับผม
ช่วงนี้ก็แพร่ระบาดเยอะไหมฮะก็ก็เยอะนะครับนะฮะเยอะเลยแหละครับเนาะเนื่องจากว่าตอนนี้ราคายาเสพติดมันถูกลง
เยอะเยอะครับเยอะ ครับ
มันถูกลงแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเด็กอะเข้าถึงได้
ครับผม
เข้าถึงง่ายนะครับเนาะในตอนนี้ราคายาเสพติดในโคราชเนี่ยก็ไม่ไม่น่าจะเกินหกสิบบาทแล้วตอนนี้ฮะ
ครับ
นะเม็ดต่อเม็ดนะครับเป็น เม็ดแอมเฟตามีนหรือยาบ้านะครับนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังพี่กุ้งก่อนนะว่าพี่กุ้งจะเริ่มยังไงเนาะครับ
ใช่ ก็อย่างนี้ครับเนื้อหาวันนี้เป็นเนื้อหาสำคัญเลยครับเราเรียกชื่อเล่นกันแล้วกันนะครับก็
ได้
น้องเปียกนะครับกับน้องนัทนะครับทั้งสองคนก็คอมบอร์ดอย่างที่บอกก็ทำงานกับเด็กเยาวชนมายิ่งในพื้นที่เองวันนี้นะครับเราได้รู้เลยว่าเชิงลึกด้วยว่าในพื้นที่โดยเฉพาะเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยมีร้อยกว่าชุมชนใช่ไหมครับ
อ่าเก้าสิบหกชุมชนครับ
เก้าสิบหกเกือบร้อยนะเห็นไหมครับ
ได้เกือบร้อยครับ
แล้วก็เด็กเยาวชนทั้งเก้าสิบกว่าชุมชนโอ้ผมว่ามากมายแหละ
ตอนนี้เด็กเยาวชนที่อยู่ที่อยู่ ที่เราให้สำรวจจริงๆอ่ะตอนนี้คือที่อยู่ในชุมชนนะครับเนาะ
ครับ
ที่อยู่ชุมชนแล้วไม่ไม่ได้ไปไหนนะครับเนาะก็
ครับ
มีประมาณห้าร้อยกว่าคนนะครับเนาะแล้วเราก็แล้วเราก็เข้าไป
อืม
เข้าไปสัมภาษณ์เข้าไปอะไรเงี้ยที่เขาให้ข้อมูลมานะครับคือเป็นโครงการของสาธารณสุขจังหวัดนะครับคือเยาวชนโคราชปลอดยาเสพติด
ครับ ครับ ครับ
นะครับที่ที่ผมเข้าไปมาเนี่ยที่เข้าไปมาที่มีปัญหาจริงๆมีไม่กี่ชุมชนนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยทางผู้ใหญ่อาจจะเข้าใจผิดนิดนึงว่าเห็นเด็กอยู่บ้าน
ครับ ครับผม
เด็กอยู่บ้านนี่เด็กน่าจะเด็กเห็นเด็กเล่นกลางคืนเด็กเที่ยวเตร่กลางคืนอะไรเงี้ยมันก็จะอ่ามันก็จะบางทีผู้ใหญ่เขาจะมองประมาณว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ นี่คือสิ่งที่
แต่ว่าเรา
ทางรายการถึงเชิญทั้งสองท่านมานะครับ แล้วก็รายการเองนะครับ อย่างที่บอกเน้นย้ำเกี่ยวกับเราพัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้กับน้องๆกลุ่มนอกระบบการศึกษา แล้วก็น้องๆกลุ่มในโรงเรียนที่แบบตอนนี้หนักหนาสาหัสมากเลยครับ กับปัญหาที่ทำให้น้องได้ออกจากโรงเรียนไปและไม่กลับมาเรียนอีก ตรงนี้ถึงเกิดรายการ young kids prototype ขึ้นมา เกิดศูนย์ประสานงานความช่วยเหลือเด็กขึ้นมานะครับ ก็บทบาทหน้าที่ดีกว่าครับ ตอนนี้ในส่วนของบทบาทหน้าที่ของทั้งสอง สองหน่วยสองงานนะครับ ก็คร่าวๆให้ทางผู้ชมด้วยแล้วก็ในรายการ young kids prototype ครับ เริ่มจากพี่นัทครับ บทบาทหน้าที่ในส่วนของงานของพี่นัทมีอะไรบ้างครับ
ครับก็ในส่วนของงานรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงนะครับหรือเราที่เรารู้จักกันดีในนามเทศกิจนะครับพี่กุ้ง
ครับ ครับผม
ครับส่วนใหญ่ทุกคนก็จะทราบกันแค่ว่า จับกุมแม่ค้า
<laughs> ครับ
ผู้ผู้ขายของ
ครับผม
กีดขวางทางเท้าจริงๆแล้วอำนาจหน้าที่ของทางเทศกิจเนี่ย มีหลากหลายหลากหลายบทบาทหลากหลายหน้าที่
ครับ
ซึ่งหลักๆเนี่ยจะเป็นการดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่สาธารณะครับพี่กุ้งครับ
อืม ครับ
ครับพื้นที่สาธารณะมีอะไรบ้างถนนครับฟุตบาททางเท้า
อืม
สวนสาธารณะ
ครับ
ครับซึ่งต้องให้อยู่ในกฎระเบียบ
ครับผม
ครับที่เราได้มอบอำนาจหน้าที่มานะครับจากจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด้วย
ครับผม ครับผม
และนโยบายของผู้บริหาร
ครับ
อาทิเช่นนะครับถ้าปัญหาหลักที่เกี่ยวข้องโดยตรงที่เราอาจจะ สังเกตเห็นหรือมองข้ามไปก็จะเป็นเรื่องปัญหาของคนเร่ร่อน
ครับ ครับผม
ครับคนเร่ร่อนหรือคนไร้ที่พึ่งตามพรบคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งเนี่ย คนเร่ร่อนในในที่เราคุ้นเคยกันนะครับที่เราเรียกกันดีเนี่ยจะมีอยู่หลายแบบด้วยกันในในปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณ
ครับ
ลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีนะครับหรือลานคุณย่าโมซึ่งปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มีการหลับนอนนะครับมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นบริเวณลานอนุสาวรีย์เป็นจำนวนมาก
ครับ
ซึ่งจากปัญหาที่พบในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยส่วนใหญ่ หลังจากเราได้เข้าไปสอบถามนะครับตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมถึงการช่วยเหลือแล้ว บุคคล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ปัญหาคนเร่ร่อนที่เกิดขึ้นคือหนึ่งจากการพ้นโทษ
ครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์ทางเรือนจำ
กรมราชทัณฑ์ครับ
หรือสถานพินิจ
ครับ
นะครับจากการสอบถามข้อมูลว่า ปัญหาที่เราพบเนี่ยเราสามารถจะช่วยเหลือ หรือแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังได้อย่างไร แต่ในเบื้องต้นของในทางเทศกิจเนี่ยเราก็จะเป็นการผลักดันครับพี่กุ้งครับ
อืม ครับ
ผลักดันบุคคลเหล่านี้ให้ออกนอกพื้นที่ในที่เรารับผิดชอบ ซึ่งในบางเคสเขายินยอมที่จะรับการช่วยเหลือ
ครับ
และบางเคสก็ไม่ยินยอมรับการช่วยเหลือ
โอ้โหอยู่อยู่ติดกับเขาเรียกว่าอยู่ติดกับประชาชนเลยครับ
ครับ
แล้วก็ จริงๆแล้วมีหลากหลายหน้าที่ที่น้องๆยังไม่รู้ด้วยนะครับว่าเทศกิจมีภารกิจอะไรบ้างนะครับจริงๆยังมีอีกหลายภารกิจที่พี่นัทยังไม่ได้บอกไปนะครับแล้วก็ยิ่งในการอย่างที่บอกแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเทศกิจก็มีนะครับมีส่วนที่ผมว่าเกี่ยวข้องมากๆเลยในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูโดยเฉพาะเด็กที่เป็นเด็กเยาวชนหน้าที่ของพี่เปียกครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับของของผมนะครับเนาะสมชายนะครับเนาะก็ เป็นในส่วนของยาเสพติดนะครับก็คือของผมจะอยู่ในงานนโยบายแก้ไขปัญหาชุมชนนะครับแล้วก็
โอ้ครับ ครับ
งานยาเสพติดนะครับก็คือเป็นงานหนึ่งที่ผมรับผิดชอบนะครับแล้วก็
ครับ
งานพัฒนาชุมชนที่เราทำอยู่ก็คือเราจะอยู่ในส่วนของการพัฒนาชุมชน
ครับผม
นะครับเนาะเราไม่ได้ไม่ได้อยู่ในส่วนของสังคมสงเคราะห์
ครับ
นะครับส่วนงานยาเสพติดที่ ที่เป็นห่วงตอนนี้นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับราคายาเสพติดนะครับแล้วก็การความเข้าใจผิดของเขาเรียกว่ากัญชานะครับที่ทางรัฐบาลนะเขาปลดล็อกไปนะครับ
อืม ครับ โอ้ใช่เรื่องเรื่องสำคัญเลยครับ
ใช่ครับตอนนี้แม้กระทั่งแม้กระทั่งกัญชาเนี่ยที่ที่เขาจะเข้าบำบัดที่เด็กเสพอ่ะนะ บางคนเขาเข้าใจผิดเขาให้เรื่องเกี่ยวกับกัญชานี่เป็นการแพทย์เป็นส่วนใหญ่
ครับ
แต่ตอนนี้เด็กก็กลับมาสูบกัญชากันละเพราะอะไรมันเพราะมันเข้าถึงง่ายบางบ้านก็มีละใช่ไหมฮะยี่สิบบาทเนี่ยก็สามารถซื้อได้หาได้ละนะครับเนาะเมื่อก่อนนะผิดเลยฮะเนาะผิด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 มากเลยเนาะ
ครับ อืม เขาเรียกว่าผิดผิดระเบียบด้วยแล้วก็
ใช่
สุดท้ายแล้ววงจรของเด็กเยาวชนที่เข้าไปสู่ในระบบยาเสพติดเนี่ยพี่เปียกคิดว่ายังไงครับ
อ่า อ่าถ้าวงจรยาเสพติดเนี่ยคือขึ้นหลังเสือแล้วมันลงยาก
ครับ
นะแต่ว่าโอกาสที่เด็กติดยาแล้วเลิกได้ไหมก็เลิกได้ดีครับ ที่ผมทำมาก็เยอะที่เด็กที่
อืม
คิดได้นะครับคิดได้กับกับตัวได้กับตัวทันก็คือหนึ่งถ้าเราไม่เป็นโรคสมองติดยาก่อน
ครับ ครับ
โรคสมองติดยาก็คือมันจะจำในสิ่งที่เราเสพนั้นๆลงไป
ครับผม
นะครับเช่นเสพแบบเมทแอมเฟตามีนนะครับหรือเสพกัญชานะครับเนาะแต่ส่วนใหญ่ที่โรคโรคสมองติดยาเนี่ยมันจะมันจะทำอะไรซ้ำๆแรกๆเนี่ยก็จะดีนะกระชุ่มกระชวยบางทีเด็กเขาเข้าใจผิดนะครับว่าเอ้ยไอ้กัญชาหรือยาเอ่อยายาบ้าหรือยาไอซ์เนี่ยยาบ้ายาไอซ์นี่เป็นเมทแอมเฟตามีนเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ ใช่ครับเป็นตัวสะท้อนครับว่าสิ่งที่เราอยู่ในพื้นที่และเป็นคนที่ทำงานในสายปฏิบัติและทำงานกับพื้นที่เนี่ยความเป็นจริงมันคืออะไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องถามน้องนัทครับว่าเพราะน้องนัทเองอ่ะ
นะครับเนาะมัน
คือเทศกิจเนี่ยมีภารกิจที่จะต้องออกตรวจพื้นที่ทุกๆวันอยู่แล้วฮะสิ่งที่เราเห็นพบเจอเด็กและเยาวชนนะฮะที่ออกนอกระบบการศึกษาไปน่ะแล้วไปเล่ร่อนไปอยู่ตามสถานที่ต่างๆอาจจะมีภาวะต่างๆที่เป็นตัวแทรกทำให้เขาได้ออกไปเช่น
สังคมเศรษฐกิจและยาเสพติด มุมมองของพี่แจ๊คคิดว่ายังไงครับกับเรื่องนี้
ครับก็จาก จากปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็จากประสบการณ์ในการทำงานที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
ครับ
ในในพื้นที่จริงเนี่ย เราได้สอบถามปัญหาจากน้องๆเอาในกลุ่มในกลุ่มเล่ร่อนนะครับในกลุ่มเด็กเล่ร่อนที่เป็นเยาวชน
ครับ
ในเบื้องต้นที่สอบถามว่า ทำไม ทำไมน้องๆเหล่านี้ถึงไม่กลับบ้าน นะครับหนึ่งด้วยหนึ่งด้วยสภาพสังคม
อืมสังคม
การคบหาเพื่อนครับแล้วก็การบังคับให้อยู่ในกรอบในระเบียบ และปฏิเสธการช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการเนี่ย เนื่องจากว่าเขายังไม่พร้อมนะครับ
ครับ
เขายังไม่พร้อมที่จะอยู่ในกฎในระเบียบ
อืม
ที่เขาต้องปฏิบัติตาม
ครับ
ครับเขายังยังต้องการที่จะใช้ชีวิต กับเพื่อน ในแบบความรูปแบบความสบาย
ความสบาย
โดยไม่ต้องมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองหรือหน่วยงานใดบังคับ
ครับ
ครับดังนั้น ผมว่าการทำความเข้าใจให้เด็กๆเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันผิดกฎหมายเนี่ยถือว่าสำคัญ
อืม
ซึ่งจากที่ผมได้ชี้แจงใน เราจะเข้าไปในฐานะเราไม่ใช้กฎหมายมากนะครับจะเป็นการยื่นมือเข้าไปช่วยว่า
ครับ
น้องๆเนี่ยหลังจาก หลังจากออกจากบ้านส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งไม่ใช่พ้นจากพินิจด้วยนะครับ
ใช่ครับฮะ
ก็จะเป็นการหนีออกจากบ้านบ้างการรวมกลุ่มเพื่อนหรือใช้ชีวิตบางส่วน ในช่วงเวลานั้นก่อนที่จะกลับบ้านก็มี
ครับ ครับ
นะครับว่าทำไมเขาบอกว่าหนึ่งก็เพื่อความสบายความสบายใจไม่โดนบีบบังคับ นะครับและในพื้นที่สาธารณะเนี่ยเขาคิดว่าใครก็สามารถใช้ได้
อืม
ใครก็สามารถสูบบุหรี่ได้ใครก็สามารถจะดื่มสุราได้ ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะครับดังนั้นการสอดแทรกความรู้ความเข้าใจในสภาพสังคมการใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะในส่วนที่ทางผมรับผิดชอบเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
ดังนั้นเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ จะเป็นส่วนหนึ่งในการสะท้อน
ครับ
ให้น้องๆเยาวชนเนี่ยได้รู้ว่าการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ย มันผิดกฎหมายด้วย และสุ่มเสี่ยงต่อการเปลี่ยนสถานภาพจากเยาวชนปกติเป็นเยาวชนในสถานพินิจ
อืม มุมมองของพี่เปียกคิดว่ายังไงครับกับเรื่องนี้
นั่นนะฮะ
ครับเรื่องยาเสพติดนะครับที่ที่เราดำเนินการนะครับเนาะที่เกี่ยวข้องกับพี่นัทเลยเนาะเรื่องเกี่ยวกับการ
ครับ ครับ
ผมอยากยกตัวอย่างนะเนาะ
ครับ
คือหนึ่งเรื่องแรกเลยคือเรื่องสภาพแวดล้อมนะครับสภาพแวดล้อมโดยรวมก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเด็กเขาจะทำตาม จะทำตามแล้วแล้วจะอยากอยากจะโชว์ความสามารถของตัวเองให้คนอื่นเขายอมรับ
ครับผม
นะครับอย่างเช่นการสักลายอย่างเงี้ยนะฮะการสักลายทั้งตัวการสักลายบางทีเนี่ยเรื่องสักลายเราไม่ได้ว่านะเราไม่ได้บูลลี่คนสักลายแต่ว่า แต่ว่าการสักลายเนี่ยบางทีเขาออกลักษณะให้เขาเห็นไงฮะว่า
ครับ
ว่าเขาต้องการยอมรับจากเพื่อนนะครับการสักลายแล้วการอยู่ร่วมกันการยอมรับในสังคมนะฮะการยอมรับในสังคมของเพื่อนเขาอย่างที่เราเคยเราเคยเข้าไปดำเนินการก็คือชุมชนแถวแถวสองข้างทางรถไฟนะครับเป็น
ครับผม
เป็นชุมชนมาทางนี้มาทางหัวทะเลนะครับนะเราเคยเข้าไปดำเนินการ
ครับ เป็นชุมชนแออัด
อ่าใช่ครับก็คือส่วนใหญ่เด็กเด็กเขาต้องการยอมรับนะฮะ
อืม
อ่าพอยอมรับเสร็จปุ๊บเนี่ยเกิดการพัฒนาแล้วคราวนี้นะฮะเฮ้ยเสพยาที่แรกเริ่มจากกาวก่อน
ครับ
สารระเหยนี่จำหน่ายไม่ได้ผิดอะไรนะสารระเหยจำหน่ายไม่ได้ผิดนะแต่ถ้ามันจะผิดต่อเมื่อคุณจำหน่ายแล้วคุณรู้ว่าเขาเนี่ยเอาไปเสพถึงผิด
ครับ สุดท้ายครับเคสตัวอย่างดีกว่าน้องๆคงจะอยากรู้ว่าเคสตัวอย่างอย่างเช่น น้องที่เขาออกมาแล้วแล้วอยู่ในพื้นที่ที่พี่นัทเจอครับพี่นัทเจอในเคสตัวอย่างแบบเอาเป็นว่าเคสตราตรึงใจพี่นัทละกันมีเคสไหนครับที่รู้สึกว่าเออ มันเป็นเคสที่รุนแรงสำหรับพี่นัท
อ๋อก็เอา ในกรณีเคสสำหรับเด็กและเยาวชนนะครับ
ครับ
ก็ต้องก็ต้อง กล่าวถึงกันว่าในในเคสเหล่านี้ มันจะมี ความเข้าใจนะครับซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะไม่ทราบกันคือผมเคยเป็นเคยปฏิบัติหน้าที่ในกรมราชทัณฑ์มาก่อน
ครับ
นะครับเคยทำงานที่กรมราชทัณฑ์แล้วก็ พอจะรู้ว่าในในวิถีชีวิตของของผู้ต้องขังเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงนะครับเขามีกิจวัตรประจำวันยังไงนะครับการแบ่งกลุ่มเป็นยังไงดังนั้นพอได้มีโอกาส <coughs> ได้มารับราชการในตำแหน่งเทศกิจเนี่ย เราจะเข้าใจในวิถีชีวิตของผู้ต้องขัง นะครับส่วนหนึ่งประ ประกอบกับการมาทำงานเนี่ย บุคคลเร่ร่อนส่วนใหญ่นะครับที่เจอเนี่ยเป็นอดีตผู้ต้องขัง รวมถึง อดีตนะครับอดีตเยาวชนที่อยู่ในการควบคุมของสถานพินิจ
ครับ
ในในส่วนนี้เดี๋ยวจะเคสของเยาวชนที่อยู่ในสถานพินิจมาก่อน
ครับ
นะครับเบื้องต้นเนี่ยเคสที่เราได้รับแจ้งก็คือเป็นบุคคลเร่ร่อน นะครับรวมกลุ่มกันประมาณ หกถึงเจ็ด คนนะครับ
อืม
ดื่มสุราบริเวณคูเมืองนะครับคูเมือง ในในส่วนของงานเทศกิจเนี่ยเมื่อได้รับแจ้งมีโทษเปรียบเทียบปรับ นะครับดังนั้นขอให้น้องปรับปรุงพฤติกรรม
ครับ
ครับในการใช้ชีวิตการประกอบอาหารการขับถ่าย เนื่องจากว่าเขาหลับนอนบริเวณริมคูเมืองเลยเป็นกิจจลักษณะมากซึ่ง ซึ่งเราก็ออกแนวตกใจนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีพี่
โอ้โห
ครับไม่ถึงสิบแปดปีเลย
ไม่น่าไม่น่าเลยครับเพราะว่าเด็กถ้ามุมมองของเป็นครูเองเนี่ย
ครับ
ถ้าเห็นลูกศิษย์เป็นอย่างนี้รู้สึกว่าโอ้โหมันหดหู่นะครับ
ครับ ก็เลยแบบสะท้อนใจว่าเราเราอยากอยู่ในกระบวนการในการแก้ไขปัญหานี้จัง นะครับจริงๆก็มารู้จักพี่กุ้งมารู้จักพี่เปียกสมชายเนี่ยก็แบบดีใจมากว่าอย่างน้อยผมอยากจะเล่าถึงประสบการณ์ในการสะท้อนปัญหาที่พบเจอที่เกี่ยวกับเยาวชนเนี่ยเราทำไมเขาถึงกลับมา
ครับผม ครับ
ทำไมเขาถึงมาใช้ชีวิตแบบนี้
เดี๋ยวเราได้พูดคุยกันแน่เพราะว่า
นะครับ
อี พี หลายๆ อี พี เราจะต้องกลับมาพูดคุยกัน พี่เปียกครับ เขาเรียกว่าตราตรึงใจพี่เปียกครับ
อ่าตาตึงใจของผมเรื่องหนึ่งเนาะเป็นน้องเป็นน้องผู้หญิงนะครับ
ครับผม
กุ้งเป็นน้องผู้หญิงอายุสิบสี่ปี
ครับ
นะครับในเขตอยู่บ้านอยู่นอกเขตเทศบาลนี่นะครับแต่ว่าอ่าพอเข้ามากระทำความผิดในเขตเทศบาลเราก็ต้องดูแลนะครับพี่กุ้งก็คืออ่าเขามามั่วสุมเนาะที่ได้ผมไปเจอครั้งแรกเลยก็คือเขามามั่วสุมกับอ่ากลุ่มวัยรุ่นเนาะเป็นผู้หญิง
อืม ครับ อืม ครับ
ในประมาณ สามถึงสี่ คน
โอ้โห
นะ สามสี่ คนแต่ผู้ชายเนี่ยมันสิบเลยนะครับเนาะก็มีการมั่วสุมก็คือทั้ง
อืม
ทั้งเรื่องยาเสพติดแล้วก็ทางเพศ
อายุน่าจะ
นะ
ช่วงอายุไม่เกินสิบแปด
อ่า อาอายุผู้ชายเนี่ยผู้ชายไม่ไม่เกินสิบแปด
อืม
นะผู้ชายไม่เกินสิบแปดกันเนาะแต่นี่เขาเป็นเด็กนะฮะอายุ
โอ้โห
น้องเขาเป็นเด็กน้องเขาอายุแค่สิบสี่ปีหนีออกหนีออกจากบ้าน
โอ้โห มหนึ่งมสองเองครับ
ใช่ครับหนีออกจากบ้านบ้านเขาอยู่นอกเขตเทศบาลนี่แหละครับนะฮะก็หนีออกจากบ้านพอหนีออกจากบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกมีประชาชนในชุมชนเขาให้ความร่วมมือเนาะเพราะว่าทางเทศบาลเราเนี่ยได้จัดอบรมผู้นำชุมชนเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
แล้วก็มีการแจ้งข้อมูลเบาะแสที่สถานที่หรือแหล่งมั่วสุมนะครับเนาะประชาชนเขาก็เลยแจ้งเข้ามาพอแจ้งเข้ามาปุ๊บเราก็ประสานงานงานสืบสวนของทางสภ.เมืองนครราชสีมา
ครับ ครับ
สภ.เมืองเขาก็เลย ดำเนินการเข้าจับกุมให้นะฮะ
อืม
จับกุมเสร็จปุ๊บก็ส่งเข้าบำบัดฟื้นฟูสมัยก่อนเนี่ยเราส่งเข้าบำบัดฟื้นฟูในระบบค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้
ครับ
นะครับแต่ทีนี้ปรากฏว่าตอนนี้มันถ้าอายุไม่ถึงเนี่ยเขาต้องอยู่ในค่ายนะอยู่ในในโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
อ่าพออยู่ในค่ายปุ๊บเนี่ยน้องเขาเราก็สังเกตเห็นน้องเขาอุ้ยทำไมน้องเขาเหมือน เหมือนไม่อยากกลับบ้านและอย่างหนึ่งพ่อแม่ก็มาตามหาด้วย
ครับ อืม
ว่าลูกหายไปไหนปรากฏว่าพ่อแม่เขาเริ่มรู้จักเราน้องก็เลยเล่าให้ฟังพอเล่าให้ฟังเสร็จปุ๊บพอผ่านการบำบัดฟื้นฟูไปแล้วเรามีการติดตาม
ครับผม
พอติดตามไปปุ๊บเด็กคนนี้ไม่กลับบ้านเรายังงงพอไม่งงเสร็จพองงเสร็จปุ๊บเนี่ยทาง ทางพ่อแม่ก็มาปรึกษาเราว่าลูกหายไปหลายวันแล้ว
ครับ อืม
หลังออกจากค่ายก็หายไปเลยนะพอหายไปเลยเสร็จปุ๊บเราก็เลยดำเนินการสืบเนาะสืบว่าไปไหน
ครับ
ก็เรามีเครือข่ายอยู่แถวสวนรักกันนะครับน้องสวนรักบ้านเรานี่แหละเหมือนกับพี่นัทเนี่ยแหละ
ครับผมครับ โคราชบ้านเรากันนะครับถ้าคนต่างจังหวัดนะครับส่วนแล้วก็จะเป็นสวนสาธารณะใช่ไหมครับพี่
ครับ
ใช่
นัทครับ
ครับ
คราวนี้
ครับผม
ใช่ครับ
เราเราก็เลยเราก็เลยติดตามน้องว่าถามว่าน้องเนี่ยจะใครเจอน้องบ้าง
อืม
ปรากฏว่ามีคนเจอน้องพอมีคนเจอน้องเสร็จปุ๊บเราก็ตามหาน้องไม่เจอครับแต่เราฝากฝากเครือข่ายเราไว้ว่าขอให้ดำเนินการว่าถ้าใครเจอขอให้ส่งตัวน้องกลับบ้านโดยด่วนเพราะเนื่องจากว่าพ่อแม่เขาแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วว่าว่าลูกเขาหายเพราะอายุสิบสี่ปีเองครับนะเด็กเนาะตามพรบเด็กนะครับหาย
ครับ ผิดเต็มๆถ้าใครนั้น
ใช่ พอเจอเสร็จปุ๊บเด็กกลับบ้าน
ฮะ
พอเด็กกลับบ้านเสร็จปุ๊บผมก็เลยทำไงล่ะคราวนี้ก็เลยเป็นห่วงเด็กผมก็แอบถามเลยเนาะก็เลยสัมภาษณ์น้องเลยว่าระหว่างน้องไปอยู่สวนรักเนี่ยน้องไป น้องไปทำอะไรหรือเปล่า
ครับ
เนาะดูมีใครมาชักจูงแล้วไปนอนตรงไหนไปหลับนอนตรงไหนเพราะเด็กแค่สิบสี่ปี
อืม โอ้ทั้งเดี๋ยวนี้นะครับสิบสี่
นะ
สิบห้าเนี่ยเข้าสู่วงวงจรค้าประเวณีเยอะแยะนะครับฮะ
ใช่ ถูกเลยครับวันนี้น้องน้องไปเข้าสู่กระบวนการของการการที่ไป คือไปค้าประเวณีจริงแต่ว่าไม่มีคนจัดหานะ ก็คือมีคนเข้ามาเอง
อ๋อ ครับครับ
เข้ามาเองน้องก็เดินอยู่เนี่ยน้องมีคนเข้ามาหาเอง
ครับ
พอคนเข้ามาหาเองเสร็จปุ๊บผมก็เลยประสานประสานไปที่ โรงพักเนาะโรงพักเขาก็เลยโรงพักเขาก็เลยทำไงเขาเขาก็เลยตาม ตาลูกของเขาเนาะก็เลยให้พ่อแม่ นำตัวเด็กไปตรวจร่างกาย
ครับผม
ปรากฏว่ามีการล่วงละเมิดจริงๆเนี่ยนะครับน้องก็เลย
อืม ครับ
สถานพินิจช่วยสอนนะช่วยสอนเด็กคนนี้
อืม
กลับมาเป็นคนดีได้ตอนนี้น้องคนนี้อายุนี่ประมาณยี่สิบแล้ว
ยี่สิบแล้วใช่ไหมครับ
ยี่สิบแล้วล่ะตอนนี้เด็กคนนี้กลับไปเปลี่ยนหมดเลยกลับกลับไปเป็นคนดีแล้วตอนนี้
ครับ
ผมตะได้ติดตามได้เจอพ่อแม่เขากลับไปเห็นโอ้เด็กคนนี้ มีครอบครัวแล้วครับเนาะอายุก็ยี่สิบกว่าๆป่ะยี่สิบกว่าแล้วตอนนี้มีครอบครัวแล้วนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองแล้วได้ได้รับการสอนการเรียนรู้จากสถานพินิจนี่แหละครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับนี่คุณลุงผมถึงบอกว่าการสอนการอ่าการ
ให้ความรู้
ให้ความรู้เขาเนี่ยนะครับมันเป็นมันเป็นกุญแจแล้วไปสู่หน้าต่างที่ดีที่ดีที่สุด
ครับ ครับ
นะครับเรา
ดังนั้นศูนย์ประสานงานความช่วยเหลือเด็กนะครับนอกระบบการศึกษาเทศบาลนครเจ้าหน้าที่เองในส่วนของงานเทศกิจกองสวัสดิการสังคมนะครับยินดีครับให้คำปรึกษานะครับและให้การแนะนำช่วยเหลือนะครับเรามีศูนย์เรามีหน่วยงานที่ให้ความรู้องค์ความรู้เต็มเปี่ยมอยู่นะครับร่วมมือกันนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนที่อยู่ในส่วนของเทศบาลนครนะครับรวมถึงที่เราก็จะทำข้อบันทึกข้อตกลงกันนะครับในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูและก็การสนับสนุนเด็กโดยเฉพาะหนึ่งเด็กๆที่ออกนอกระบบการศึกษาไปแล้วเนี่ยกลับมาเถอะครับกลับมาเรียนหนังสือกลับมาอยู่ในระบบการศึกษาอย่างน้อยที่สุด วุฒิการศึกษาก็สามารถเป็นใบเบิกทางเพื่อจะให้น้องได้ก้าวสู่ในอนาคตที่ดีขึ้นฝากทิ้งท้ายกับพี่นัทกับทางพี่เปียกนะครับว่าจริงๆแล้วระบบการศึกษาและความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่เกิดขึ้นมาเองในประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสังคมเศรษฐกิจ เรา เป็นผู้ปฏิบัติตัวน้อยๆนะครับ เขาเรียกว่าถ้าเป็นเครื่องจักรแล้วก็เปรียบเสมือนสายพานนะครับถ้าเราช่วยกันนะครับเครื่องยนต์ดีๆนะครับมีนโยบายที่ดีๆอยู่แล้วนะครับมีผู้ผลักดันที่ดีๆอยู่แล้ว พวกเรานะครับในสายปฏิบัติเองก็สามารถที่จะเข้าไปถึงในการพัฒนาทางกายและใจของน้องได้อย่างเต็มที่ปรึกษาได้ทิ้งลิงก์ไว้นะครับผ่านรายการ young Kids Prototype แล้วก็ในช่อง young Kids เด็กถูกเทนะครับรวมถึง Facebook ของศูนย์ประสานงานอยากรู้อยากอะไรเดี๋ยวถามมาพี่นัทกับพี่เปียกตอบให้หมดนะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้พี่เปียกกับพี่นัทนะครับถ้ามีคำถามน้องๆสามารถที่จะติดตามเราได้ช่วยนะครับวันนี้
นะครับแล้วก็
young Kids Prototype นะครับอย่างที่เราบอกแล้วชั่วโมงหนึ่งที่เจอกับพวกเรานะครับแล้วก็ใน young Kids เด็กถูกเทนะครับผ่านรายการนะครับขอบคุณมากครับพี่เปียกแล้วก็น้องนัทนะครับที่ให้ความรู้กับเด็กๆและเยาวชน